มาไม่มี เด็กมันหลุดหมดไม่ได้เตือน
นึกว่าไม่ปลบ
ว่าไม่ปลูกกันไม่พอ ยังตอนไม่ใบร้อน มาโป้กับเด่นลักก็ดู หลุดเม็ด มาจับตอมมา ฮะ ฮะ
คุณตายายนี่ไม่ไกลใบ ปลือโจ้ไปหลง เยอะๆนายคุณตามิ คือบุเรานี่มาจะเจอบอเจ้ มาจับบุตำที่คุณรอย
ก็เหลือไปแล้ว วิ่งอยู่หลายวันถึงเด็กนู้นไม่มา
ร้อย
เด็กกันในแข่งกีฬาโลกที่โรงเรียนมาเล่นกันอยู่ พอได้จับ
ไม่ใช่เจ้คุณรอย วิ่งเด็กแล้วไม่ใช่ไม้พลัด มาจับโบตมตม
อ๋อ
นี่ยายเจอได้นี่
ฮะ
ยายเจอไร
จ้าเลย
นั่นเนี่ย
อาจารย์ เจอแล้วที่ดูราว่าอยู่บ่ที่ดูราจุ่มแต่จานนั่น
เจอไร
ไอ้เดี๋ยว อ๋อเดแม่เดจันจะทำนวพัน เจือนแน่
เจอพัน
เฮ้
ปักดูราจุ่มอยู่ นี่เจอปาพัน
จาน
รอย ผมมาวันนี้มีตุลาจะมาพบยายนะ มีตุลาจะมาพบ อะไรก็ต้องคุยกันจากนี้ก่อน จริง ยายมีลูกกี่คน ยายมีลูกกี่คน
ลูกจ้านตรงคน
ยิงกี่คนชายกี่คน
ยิงคนใจคน
อะไรลูกกี่คน
ตรงคน
ยิงกี่คนชายกี่คน
ยิงตรงใหญ่ตรง
ให้ลูกกี่คน
ตรงกูอันนะกูหายไรอ้อมแล้ว ตามหมอปื้อแกตาย ตามวันนี้ก็เรียกว่าตามใจแควบและใจน้ำเดี๋ยวยิง
ไอ้ร้อย
แบบซักเลย คือตามเลย
มีลูกมีเต้าไหม
นี่ลูกบ้ามันไม่เต้าไอ้ลูกเจ้าจ้องเต้า ไอ้ตัวยิงกันเต้าเตอไปก้อง
กูแรงหลังมีลูกมีเต้าปักยิ่งใจอยู่ จริงยายอายุเท่าใด
ฮะ
ยายอายุเท่าใด
เกิดวันเสาร์
แล้วกูปลื้อโร
ก็นับแน่ตา นับแน่ที่
ยายอายุเท่าใด
ว่าฉันเกิดวันเสาร์
แล้วเกิดวันเสาร์แล้วคุยโรปลื้อว่าต้นกี่ปี
ปันนี้ตายหายแรกกันคุณครับ เดี๋ยวเตะตัวนี้ให้กี่เพี้ย
กูไม่ จะมาเจอกี่อย่าง จัดจริง อยู่บ้านอยู่กี่คน
ฮะ
อยู่บ้านอยู่กี่คน
อยู่บ้านกี่คนนี่ตอนนี้ยังไงหนุ่นนุ่ยกายจริงหลัดเบ้าฉัน นั้นมาทำลาย เข้าใจไหม มาทำลายนี่ตรอกไม่อาบน้ำที่นี่
คือยายเรานี่นะอีหลายกวัง เราอีหลาวยายกวัง ว่าตอนนี้ยายได้โบนัสแล้ว
กูไม่จะกินเป็นครับก็ กินแล้วรู้เป็นหัวน้ำตาลมาเตียวกลูก
มันจะโดนัท ว่ายายได้โบนัสแล้วรู้ไหม
ได้โบนัสเลย
คือยายรู้ไหมตอนนี้ยายทำผิดใหญ่หลวง
ยายทำผิดใหญ่หลวง ยายผิดเลยลูกแกผิดใหญ่หลวง
ลูกเจ้ายายชื่อมาลีใช่ไหม
ใช่แล้ว
ชื่อมาลี
ใช่
ถึงลูกเจ้ายายนี่ มีพี่เบากันใช่ไหม
นี่จืดไอ้รูปภาพแบบนั้นนี่ใจดีลูกฉัน
ชื่อสุภาพ
ฉันไม่จืดรูปภาพ
แต่ตอนนี้ยายรู้หรือเปล่า ยายรู้หรือเปล่าว่าตอนนี้ลูกเจ้าของยายป้าร่างมาเก้ลงบนหัวยายแล้ว
ไอ้ไรก็ว่า
ป้าร่างมาแล้วหลังตีไม่ใจร่างหลังตีป้าตายมาจนแล้ว ลูกเจ้าตึนตอนนี้ไปได้อยู่กับป่าใจโกจิน
ใจโย ได้กับป่าใจแล้วก็
ไม่ใจป่าใจโกจินได้กับป่าใจสักดา
กองแล้วกองแล้วคุณได้เป็นน้องกับเจ้าเมือง
ได้ตายแล้วไม่จะได้เป็นน้อง เจ้าเมืองก็จ้างให้กูมาจับตัวตึนไป พาไปประหารเจ็ดจัวกูดยังไกกี่คนในพี่น้องตึนนำเจ้ากูตึนกูประหารหมด กว่าป้าก็ได้ตัดใจตายกันเหมือนบาดหลวงเป็ด เพราะฉะนั้นตึนเตรียมตัวตายได้แล้ว
แต่ได้ปันเพื่อลูก แต่ลูกเจ้ากูไปได้กับกว่าใจแต่ใจประหาร
กฎกติกา